คงจะมีแต่เธอเท่านั้น ว่าเธอคือดวงตะวันที่ฉันนั้นมีอยู่เต็มหัวใจ แม้ดินฟ้าจะเป็นอย่างไรก็ยังอยู่ แต่ใจมันรู้ มันรู้ว่ามีสิ่งเดียวคือเธอนั้น จะเก็บเอาความห่วงใยไว้ให้กัน เก็บเอาคืนและวัน
เสียงกลางนะครับ rockford fosgate นะครับ เสียงแหลม rockford fosgate นะครับ รุ่นใหญ่จาก Rockford เลยครับ ชุดนี้สุดยอดเลยนะครับ ทำเอาเสียงกลางแบรนด์ระดับโลกหลาย ๆ แบรนด์นี่หมองไปเลยนะครับในเรื่องของคุณภาพเสียง ออกมาในความได้ความสดความกว้างความสะอาดเสียงใหญ่นะครับ ไม่บาดหู แม้กระทั่งไม่มี DSP เนี่ยก็ถือว่าฟังเนียนมาก ๆ แล้วนะครับ ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่หน้าคอนเสิร์ตจริง ๆ เลย สนใจนะครับ rockford fosgate นะครับ ติดต่อได้เลย Ks sound ชลบุรี และ Ks sound กาญจนบุรีนะครับ